สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 21 นะคะ 6.5 การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร นะคะ คราวที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาหาผลการหารกันนะคะ มาหาผลหารกัน เด็กๆดูรูปภาพนะคะ จากรูปนะคะ เราจะเขียนแสดงความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้อย่างไร เห็นไหมนะ มีน้ำอยู่ทั้งหมด 3 แพ็คใช่ไหมลูก 3 แพ็ค แพ็คละกี่ขวดคะ 1 2 3 4 5 6 แพ็คละ 6 ขวดใช่ไหม เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้ว่ายังไงคะ จำนวนกลุ่มใช่ไหมจำนวนกลุ่มคูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม เท่ากับ 18 3 คูณ 6 เท่ากับ 18คราวนี้ เราเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์การหาร ได้ว่ายังไง จำนวนน้ำทั้งหมดใช่ไหมลูก 18 หารด้วยอะไรคะ หารด้วย มีน้ำ 18 ขวดแบ่งเป็นแพ็คแบ่งเป็น 3 แพ็คจะได้แพ็คละกี่ขวดใช่ไหมคะก็ 18 หารด้วย 3 เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะอีกรูปหนึ่งรูปของการหารก็คืออะไร จำนวนน้ำ 18 ขวดนะคะแบ่ง เป็นแพ็คละ 6 ขวด จะได้กี่แพ็ค ก็คือ 18 หารด้วย 6 เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ คราวนี้ ดูเราใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร มาหาผลหารได้อย่างไร เด็กๆดูโจทย์ตรงนี้เห็นไหมคะ16 หารด้วย2 16 หารด้วย2 16 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไร เมื่อเราใช้ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาหาผลหารนะคะเราก็ต้องเขียนใหม่ลูกว่า2คูณ อะไร2คูณจำนวนใด ได้เท่ากับ16เห็นไหมคะ เห็นเราดึง2ตัวนี้ลงมาลูกนี่2คูณจำนวนใดเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณเห็นไหมคะคูณจำนวนใดได้เท่ากับ16คราวนี้เราก็ท่องแม่2เลยเห็นไหมคะ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10 2คูณ6เป็น12 2คูณ7เป็น14 2คูณ8เป็น16เพราะฉะนั้นคำตอบในช่องว่างก็คือเลขอะไรลูก ก็คือเลข8ใช่ไหม2คูณ8ได้16นะคะ2คูณ8ได้เท่ากับอะไร16ดังนั้นนะคะ ดังนั้นเราก็กลับมาเขียนเป็นเครื่องหมายหารเหมือนเดิม16หาร16หารด้วย2เท่ากับอะไรคะ8นั่นเองแบบนี้เห็นไหมคะเขียนเป็น นี่โจทย์ให้มาในรูปของการหารใช่ไหมคะโจทย์ให้มาในรูปของการหาร เราก็ทำการทำไม นำจำนวนนี้มาตั้งนะคะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ นะคะแล้วก็หาจำนวนที่คูณ ให้ได้เท่ากับตัวนี้ เห็นไหม ลองดูนะต่อมาเด็กๆเปิดหน้า22นะคะหน้าที่12ดูตัวอย่างด้านบนลูก30หารด้วย5เท่ากับเท่าไรนะคะเราใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารหาผลหารได้โดยยังไงลูก5คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ30ใช่ไหมคะ5คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ30ที่ครูพึ่งบอกเอา5ลงมาตั้งเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมคะแล้วก็ท่องสูตรคูณลูก5แม่5นะคะ5คูณอะไรได้30ปรากฏว่าเป็น5คูณ6ได้เท่ากับ30ได้เท่ากับ30ดังนั้นนะคะ 30 หารด้วย 5 ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ 6 นั่นเองแบบนี้นะคะ แบบนี้คราวนี้ลองดูโจทย์ด้านล่าง ดูโจทย์ด้านล่างข้อที่ 1 เห็นไหมลูก ข้อที่ 1 27 หารด้วย 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เราหายังไง เราก็ หาโดยการ ท่องแม่ 9 9 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 27 เด็กๆก็ท่องสูตรคูณเลยลูก 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 9 คูณ 3 เป็น 27 เห็นไหมคะ 9 คูณ 3 เป็น 27 ดังนั้น 27 หารด้วย 9 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 3 เท่ากับ 3 นั่นเองแบบนี้นะลูกนะแบบนี้ดูข้อ 2 ข้อ 2 ต่อข้อที่ 2 48 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องหาโดยการนำ6ท่องสูตรคูณแม่ 6 นะลูก คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 48 6 คูณอะไรได้ 48 เด็กๆก็ท่องเลยค่ะ 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 6 คูณ 3 เป็น 18 6 คูณ 4 เป็น 24 6 คูณ 5 เป็น 30 6 คูณ 6 เป็น 36 6 คูณ 7 เป็น 42 6 คูณ 8 เป็น 48 เพราะฉะนั้น6 คูณ 8 เป็น 48 ดังนั้น 48 หารด้วย 6 ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก 8 8 นั่นเอง แม่สูตรคูณเริ่มมาแล้วนะคะ เด็กๆท่องกันได้หรือยัง ท่องได้ถึงแม่ไหนแล้ว ต้องท่องให้ได้นะลูก เราจะได้หาผลหารได้นะคะต่อมาดูหน้าที่ 23 นะคะ เขาบอกว่าหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ดูตัวอย่างด้านบนนะคะ 24 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไรนะคะ เด็กๆก็ท่องสูตรคูณเลยลูก หาจำนวนที่คูณ 4 แล้วได้เท่ากับ 24 4 คูณอะไรได้ 24 เด็กๆก็ท่องเลย 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 5 เป็น 20 4 คูณ 6 เป็น 24 นะคะ ดังนั้นลูก 24 หารด้วย 4 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 6 นั่นเอง เท่ากับ 6 นั่นเอง ด้านล่างมีอยู่ 8 ข้อนะคะ 8 ข้อ ลองดูข้อ 1 ข้อ 1 40 หารด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ หายังไงลูก ก็นำอะไรคะ 8 มาคูณ 8 คูณอะไรได้เท่ากับ 40 ล่ะ 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 8 คูณ 3 เป็น 24 8 คูณ 4 เป็น 32 8 คูณ 5 เป็น 40 เพราะฉะนั้น 40 หารด้วย 8 ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ 5 แบบนี้นะคะ ลองดูอีกข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 3 7 หาร 7 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ 7 หาร 7 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็หาโดยการทำไมลูก นำ7มาคูณจำนวนใดได้เท่ากับ 7 7คูณอะไรได้ 7 ลูก 7 คูณ 1 เป็น 7 ใช่ไหมคะคำตอบก็คือ 1 นั่นเอง 7 หาร 7 7 หารด้วย 7 ก็เท่ากับ 1 แบบนี้แบบนี้นะคะ ไม่ยาก แต่ว่าต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะ ข้ออื่นที่เหลือลูก 2 4 5 6 7 8 ทำเอง ทำลงไปในหนังสือได้เลย เขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ หาคำตอบ หาผลหารออกมานะ ต่อมาเปิดหน้า 24 นะคะ หน้าที่ 24 หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร มีอยู่ 6 ข้อ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยมีอยู่ 6 ข้อ ครูเพิ่งลองทำข้อ 1 สิ ข้อ 1 14 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไรนะคะ เด็กๆก็ทำไมลูกนำ2มาตั้ง คูณด้วยจำนวนใดเท่ากับ 14 ก็ท่องเลย 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 7 เป็น 14 เพราะฉะนั้น 14 หารด้วย 2 เท่ากับอะไรลูก 7 นั่นเองนะคะ ข้ออื่นทำเอง เขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ หาผลหารได้เลย ต่อมาเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 11 ลูก แบบฝึกหัดที่ 6.5 การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ข้อที่ 1 เขาสั่งให้เราทำอะไร หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เรียนมาแล้วเมื่อกี้เนาะ ข้อ 1 ข้อ 1 8 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไรนะคะ เห็นไหมลูก เอา 2 มา เอา2ตัวนี้มา นี่ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเห็นไหมคะ เป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็หาว่า 2 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 8 2คูณอะไรได้ 8 ลูก 2คูณ1เป็น 2 2คูณ2เป็น 4 2คูณ3เป็น 6 2คูณ4เป็น 8ดังนั้นค่ะ 8 หารด้วย 2 ก็เท่ากับอะไร 4 นั่นเอง หน้านี้ง่ายนะลูก เขามีแม่สูตรคูณมาให้ด้วย เห็นไหมคะ เด็กๆก็แค่หาคำตอบแล้วก็เขียนเติมตัวเลขลงไปข้ออื่นทำเองนะลูก 2 3 4 ทำเอง ต่อมาดูหน้า 12 ค่ะ หน้าที่ 12ข้อที่ 2 เขาสั่งให้เราทำอะไร หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเหมือนเดิมนะคะ เติมตัวเลขลงไป ข้อ 1 18 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไร 18 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไร เราต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรลูก ท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่ 9 ใช่ไหมคะ 9 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 18 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 เห็นไหมคะ ก็เติมลงไป ดังนั้น 18 หารด้วย 9 เท่ากับ 2 นั่นเองแบบนี้ โอ้ง่ายจังเลย ง่ายมากๆเลยข้อ 2 3 4 5 ทำเองนะคะทำเอง ต่อมาเปิดหน้า 13หน้า 13 โอ้โห หน้านี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยมีแม่สูตรคูณมาให้ด้วย แม่ 2 ถึงแม่ 9 เลยนะคะ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเหมือนเดิมนะคะ ครูเพิ่งทำข้อ 10 แล้วกัน นี่ข้อยากเลยข้อ 10 ข้อ 10 ลูก 72 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ ทำยังไง เราก็ไปดูว่า 9 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 72 ใช่ไหมคะ 9 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 72 นี่แม่ 9 เห็นไหม 9 คูณ 8 เป็น 72 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อ 10 ก็คืออะไรลูก ก็คือตัวนี้ค่ะ 8 นั่นเองแบบนี้ โอ้ยง่ายมากเลย นะคะ ข้อที่เหลือทำเอง งานของเราวันนี้นะลูกนะคือแบบฝึกหัดที่ 6.5 หน้า 11 12 และ 13 จำนวน 3 หน้าด้วยกันนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้าน อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ